2 ด้วยความมุ่งมั่นในการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการพื้นที่ คุ้มครองของชาติ อย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานของวิชาการ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ใน
จากค่ายบริษัท House of Art จำกัดนะคะ House of Art จำกัดเป็นค่ายที่ผลิตภาพยนตร์ซีรีส์โฆษณา แล้วก็รวมไปถึงเพลง ค่ายของเราเนี่ยมีดูแลเรื่องศิลปินมากมายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ น้องๆที่ได้มาเนี่ยบางคนนี่มาจาก To Be Number One คือแต่ละคนที่เราได้มาคือ ไปเดินผ่านแล้วก็เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดค่อนข้าง กว้างไกลแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอๆกับการเรียนเหมือนกันค่ะ
ชื่อนัทณัฐพงษ์วันนานะครับ ยังไงก็ขอฝากในส่วนของโครงการผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่าไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมตะวันโรจน์ดิสมรัตน์ครับ ยังไงก็อยากฝากผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่าด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิวชูนะครับ นายชานนท์แพทยศาสตร์ครับผมก็ผมบอกเลยว่าโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาแล้วก็บอกเลยว่าจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดมากๆแน่นอนครับผม
สวัสดีครับพีมครับผมพีมระพีนะครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับผมกับโครงการผู้พิทักษ์ผืนป่าและคืนผืนป่านะครับ สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธปฏิยุทธ์มีนนะครับ ก็ขอฝากผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเฟิร์สณัฐเชยนันท์จากเกียร์สวคุณครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ ก็ จะพวกเราทั้ง7คนนะครับจะทำให้เต็มที่ครับครับ
สวัสดีครับโมเดลครับพ่อคณะชัยรองก็เพื่อนก็ขอบคุณไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะบอกว่า วันที่ 3 กรกฎาคมมีคอนเสิร์ตของพี่เจเจตรินนะครับ แล้วก็พี่มินตาด้วยนะครับผมก็ฝากให้ทุกคนซื้อบัตรมาดูกันเยอะๆนะครับ ครับ
แล้วอยากให้เห็นแบบนี้แหละครับภาพลักษณ์ของตัวแทนจากเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ อยากปลูกจิตสำนึกนะครับ โดยพี่หน่อยเองเนี่ยมองว่าที่บริษัทเข้าร่วมครั้งนี้เพราะว่าอยากให้น้องๆเนี่ยฝังชิปตัวนี้ไว้
พิทักษ์ป่า ผืนป่าใหญ่แค่ไหน หัวใจต้องใหญ่กว่า